อัดละ
มึงบอกกูสอนกูที่ทำอะไรอ่ะ
กันในพวกสีแดงไหมอะ
นี่ไง
เตะคนถือบอลนะพี่
แล้วกูเก็บได้ปะ
ไปแล้วอุ้ย
เฮ้ยแลก เก็บยังไงอ่ะ
เดินเดินเดิน
เก็บ spacebar เก็บ spacebar
กูตัวสีอะไรเนี่ยสีน้ำเงินนะ
ไหนอะจ๊ะ
กันให้ผมดิ
วิ่งไปทางไหนอ่ะ อยู่ไหนนี่
อุ้ยมันบล็อกแม่นแล้วอ่ะใครไอทีนเหรอ
เออ ผม
ไอ้ เล่นเป็นนี่หว่า ไงกันให้เพื่อนเนี่ย อุ้ยสวย วนไปแล้วเอาเยี่ยมบอลหาย
เอ้ยไม่มีใครอยู่กับกูเลยอะทีมอะ
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
นะ
อุ้ย อุ้ย
เฮ้ยมึงไม่
เฮ้ยกันให้ผมดิเร็วกันกันกัน
นี่อยู่นี่ นี่
เออสวยกันกัน
นี่
ไปไหนไปไหนไปไหนเอ็งไปไหนแล้ว
สวยสวย เร็วเร็ว ช่วยกูดิช่วยกูดิ
เฮ้ย
เอาไอ้เหี้ยแล้วไม่เปลี่ยนห้องอีก
เอา
อุ้ยอุ้ย
เก็บยังไงอ่ะ
โอ้โหแม่ง
ตุ้ม สวย
ไม่ทันว่ะ
แกกูมือกัน
กันผมไว้กันผมไว้อย่าให้คนอย่าให้มันเอาผมได้
แล้วบอกเลยไม่เป็นนะไอ้ขี้
กันไว้กันไว้กันอ้วนไว้
การดีการดีพี่พอสเออการไว้
โอ้โหกูโดนเลย
ฮีโร่เขียวอ่ะได้เปรียบจัดเลย
พี่ตั้นเอพี่ตั้นเอดิ เอาไปไหนอะ
ไม่ได้
ทำอะไรอ่ะ
เอตรงนั้นน่ะมันหลอกให้เอพี่มันหลอกให้พี่เอตรงนั้นน่ะ
ไม่โดนใครเลยวะ
เอาแล้วสเปคบาร์เนี่ยสเปคบาร์ดิให้ถือระเบิดอ่ะ
เออมันไปแล้ว
spacebar มันจะได้โยนระเบิดไปไกล โอ้ไอริวกาซี่ยืนเฉยๆอีกแล้ว
โอ้โห
เอากูได้คะแนนด้วย สวย
เก็บทันพอดี เอ้ย
ไอ้อ้วนไหน
เอ้ยเอ้ย
ไปแล้วอ้วนไปแล้วอ้วนไปแล้ว
อ้วนไหนไอ้
โยกดิเฮ้ยโยกดิเฮ้ย
โอ้ย
สวย
หนัวจังวะ
เอ้ยโอ้ย W
เฮ้ยอย่าให้อ้วนให้เขาระเบิดได้นะ
เอามันฝั่งโน้น
โอตัวนี้
มันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะ
พี่ตั้น
เดี๋ยวนี้กูล็อกหลบดู ไอ้เหี้ยเท่า3 คนแล้วไม่มีใครอยู่เลย
ไปแล้ว
เรียบร้อย
เย้
มันตีกันไม่ติดหรอกแรกๆเนี่ย
เอาดิไปเอาระเบิดดิ
โอ้โห
โอ้โดนลุมตาย
เอาระเบิดเอาระเบิดเอาระเบิด
โอ้โห
สวย พี่ตั้นโยนระเบิดมา
กันเนี่ย
โยนยังไงอ่ะ
spacebar พี่
มา
โยนไป
จบแล้วไอ้เหี้ย
spacebar โยนทิ้งเลย คุมไม่ได้หรอก
ไอ้เหี้ย
ทำไมมันเป็นอย่างนั้นอ่ะกึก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 
spacebar ทิ้งนี่
กดไม่ติดว่ะ
หาอีกคนมาดิเฮ้ย ไม่อยากเล่นว่ะ
หาใครอ่ะ
ตายเหี้ยเลย
โอ้โห
ไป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 อย่าไปเหยียบมัน
แม่งลงโอ้โหซิดแม่งสามตัวลงไปซัมติง
ไปเลยพี่ไปเลยไปเลยไม่ต้องหัวของไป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 ทุ่มเลย มันมาไม่ทันที่แล้วนะ ทุ่มเลยทุ่มเลยทุ่มรีบโอ้
นี่ถูกเหรอ
กดแช่ไว้พี่ตั้น
เหี้ย
กดแช่พี่ตั้นกดกด
กดดีแช่ไว้มั้ง ไอ้วันออกไปแล้ว
สวย
ไป
วนไปแล้ว
spacebar เร็วพี่พอส spacebar ให้เพื่อนไป โอ้เรียบร้อยกูว่าแล้วไป spacebar
ไอ้ยฝั่งเราได้
เหี้ยพี่ตั้นเขานอนตามแล้วว่ะพี่ตั้น
ได้แล้ว ได้
อ้าวกูเปิดตักกระเท้า
เมื่อกี้ไม่ติดพี่
ตั้นเก็บ
ไปเก็บไปเก็บไปอย่าไปเหยียบมัน บังบังพี่บังบังเลย
เกะกะแล้วเราเนี่ย
เอ้ยเอ้ย
เออไปซะ
ตั้นเอ๊ะ เอามันเองเป็นเอาวะน่ะ
เอ้ย
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
โอ้โห เหี้ย
ไปแล้วกูไปแล้ว
คือแดกเอาคุยอะไรวะ
spacebar พี่พอสหาโอกาส
อารมณ์เหมือนกู
เฮ้ย ไปเร็ว
เฮ้ยมันอี
อะไรอ่ะโยนระเบิดไปทำไมอ่ะ
เอาปลาไปไหนอ่ะ
ไปโยนทิ้งดิเอ
โอ้
อเออ
เฮ้ยชนะเว้ย
โหแพ้เลยว่ะ
เหี้ย หลานพาจัด
จะรู้อ่ะ
เหี้ยกูทำคะแนนไป200กว่า
คำพูดเด็ดดูคำพูดเด็ด
อ่า
เจ็บกู้เจ็บกู้ อืม
กูเก็บเหรียญกันแหละเนี่ย
ตีดิไอ้เหี้ยให้เหรียญมันแตกสิ ให้เหรียญกู อู้สิอู้เหรียญ
อย่ามายุ่งกับกูอย่ามายุ่งกับกู เฮ้ยเฮ้ยมาดิ มาดิมา
ไมกี้เยอะไมกี้เยอะหลบเลย มาแล้ว
เออช่วยก่อนช่วยก่อนเลย
อะไรอ่ะอะไรอ่ะนี่เตะ
เหลือ 9 เหรียญแล้วโอ้โหโอ้โหสลัดตั้นเยอะเลยสลัดตั้นเยอะเลยอยู่ไหนอะ
พี่ตั้นพี่ตั้นเยอะพี่ตั้นเยอะเอาดิ
นี่ไงนี่ไง
เฮ้ย
เหรียญเยอะเลยนะเราอะ
ไอ้นี้ก็เขาให้
เหรียญเยอะเลยนะเราอะ
โอ้ยไม่เก็บเหรียญไอ้สัตว์นี่
เฮ้ยเอาตาลาตันเลย
อุ้ย สลัดตั้นยังเยอะอยู่สลัดตั้นยังเยอะอยู่ เอ้ยตกแล้ว
เหี้ย
เก็บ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  เราอยากให้ไมกี้ได้ที่หนึ่งลุมลุมลุม
อะไรวะอย่ายกดิ
ไมกี้อยู่ข้างบนไมกี้อยู่ข้างบน
อะไรอ้วนอะไรฮะ
ลุมไมกี้แล้วลุมไมกี้
เก็บเหรียญและไอ้เหี้ย
ลุมไมกี้แล้วลุมไมกี้แล้ว
นี่ตีดิ
ลุมไมกี้ลุมไมกี้มันเอามัน
เอ้ย
เออมันแตกแล้วมันแตกแล้ว
ไอ้เหี้ยเหรียญกู เอ้ยแหลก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 ไอ้เหี้ยแหลก
เฮ้ยเฮ้ยสลัดตันเยอะอีกแล้วสลัดตันเยอะอีกแล้ว
สาตังสาตัง
สลัดตันเหรียญเยอะแล้วเก็บแล้ว
เยอะเหรอ
เดี๋ยวมึงดิ
เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว
อุ้ย
ไอ้บิ๊กเยอะไอ้บิ๊กเหรียญเยอะ
อุ้ย ใครเยอะใครเยอะ
ไอ้บิ๊กเหรียญเยอะเหรอไอ้บิ๊กเหรียญเยอะเหรอ
ไอ้บิ๊กเหรียญเยอะ เอามันเอามันเร็ว
เหรียญเยอะเหรอเหรียญเยอะ
ใครเรียนเยอะวะ
เฮ้ย
ไปแล้วกูเฮ้ย
เออเออ
เนี่ย
เออ
ทันพี่ทัน
อุ้ย
เฮ้ยโอ้ย
ไอ้บิ๊กเหรียญเยอะ
เหี้ยกระจายเยอะ
ไอ้บิ๊กเหรียญเยอะ
โอ้ย
เจอถูก
แม่งหนุกจังวะ
เหรียญเยอะเอ้ยดูเด็กเราดิใครไปลุมกระทืบมันวะ <laughs> มีเหรียญน้อยเลย
อุ้ย
เนี่ยไอ้เหี้ยเขาลุมกูกู
อุ้ย
โอ้
เนี่ย
ใครดู
ไอ้ บิ๊กแม่งเหรียญโคตรเยอะเลย ไอ้ผมเหรียญ 30เฉยเลย
อุ้ย
พี่ตันเหรียญเยอะไอ้กระทืบพี่ตันนี่
พี่เลย
โอ้โหเหรียญกูหายหมดเลย เฮ้ยมึงจะอีบิ๊กหลบดิ
เดียวเดียว
นี่
โอ้
อย่า จบเลยกู นะ
พี่ตันเหรียญเยอะอ่ะพี่ตันเหรียญเยอะ
กูเหลือเยอะ
เหรียญเยอะเหรอสลาตันนะ
โอ้โห
โอ้ย โอ้ย
เฮ้ยไมกี้เฮ้ยไมกี้เนียน
เอ้ยอย่ายุ่งกับกู
โอ้
เอ้ยไอ้บิ๊กเหรียญเยอะไอ้บิ๊กเหรียญเยอะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ตันไปอีแล้วพี่ตันไปอีแล้วเออนั่นนะเออนั่นแหละ
เอาเดี๋ยว
โอ้ย
ตาแรกก็ได้แล้ววะ
ไอ้บิ๊กมันวิ่งหนีอย่างเดียวเลยห่าเลย
อยู่ที่สมองเว้ยพี่
โอ้โห กูเหลือ36เหรียญเลย
แคป
โคตรเหี้ย
เปลี่ยนด่านบ้างเฮ้ย
ใหญ่แหละดีแล้วมันกว้างดีไงหรือจะสุ่มเหรอ
ไฟฟ้าดูไหม
เออ
ไฟฟ้าก็
การร้องเลยอะไฟฟ้า
ตอนนี้จะขับช่วยเพื่อนดีกว่าไม่เน้นหรอก ไอเหรียญเยอะไอ ABC มาปล่อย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  ABC เยอะ
เฮ้ย
เรียนเลย
เนี่ยผมก็จะมาเตะคุณเนี่ย
ล็อกพี่
พี่ตันเยอะพี่ตันเยอะแล้วลงมือ ตันเยอะแล้ว
กัน
เอาดิเอาดิ
เออสวยสวยสวยเออ สวย
เฮ้ย
สวย
อุ้ยโดนไม่โดน
เฮ้ยคุณตา เก็บเหรียญแล้วเว้ย อะไรอะ อะไรหอยอ้วน เอ้ยมึงปล่อยกูดิเฮ้ย อีเหี้ย
อุ้ย
พี่ตั้นเนียนเก็บเหรียญเลยเหรอพี่นั่นน่ะ
ไอ้ W ก็ได้นะเว้ย W ก็ได้นะ
กูไม่มีเหรียญมึงก็ยังจะวนดีใส่กูเนาะไอ้เหี้ย
นัว
เหรียญเยอะนะเราเนี่ยเหรียญเยอะนะ
เย้ยเอาตัวไม่รอดแล้วกู
เอ้ยอย่าลงตัวอ้วนดิยังไม่มีเหรียญอยู่
ดูดิมัน คือเหรียญกูก็ไม่มีมึงจะมาตีอะไรกูไอ้เหี้ยกู17เหรียญเนี่ย
ทีมเร็วเร็วเร็วทีมเอาไม่มีใครทีม
เหี้ยเสียงกูหายเลยสัตว์
เฮ้ยอย่าเหรียญกู
ไปขี้เยอะไปขี้เยอะ
ไอ้อ้วน ไอ้บิ๊กไอ้บิ๊กเยอะ
โอ้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยโอ้ยเหรียญหายไปเลย
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้าไทกี้ทำไมทำกูอย่างนี้ทำกูอย่างนี้
ไอ้เหี้ยนั่น มันเนียนเก็บมันเนียนเก็บเหรียญแล้วน่ะ
อุ้ยไอ้ทีมเหรียญเยอะเลยอ่ะ
ต้านผมไม่มีเหรียญพี่ลงนี้ผม
มึงมาดักมุมกูทำไม
ผมไม่มีอะไรเลย
เฮ้ย โอ้โหเหรียญข้าพเจ้าอ่ะหมดเลย
ไอ้เปลี่ยนนาที
โอ้โห
ไมกี้เนียนนะไมกี้อ่ะเฮ้ยไมกี้อ่ะเฮ้ยไมกี้เนียนอ่ะดูดิ
โอ้โห
เฮ้ยเหรียญกูตกไอ้เหี้ย
สารตันสารตัน
เอานึกว่าตั้ง โอ้โหเหรียญกูหายหมดเลย
เฮ้ยพี่ตั้นไอ้เหี้ยแต้มดี
โอ้โห
ขาดสี่แต้ม
ได้ได้
ขออนุญาตแคปเจอ
เหรียญแล้วหายโอ้ คลิปก่อน
อยากได้ผมใช่
ไปต่อแพนด้าดิถ้าอยากได้
มันขายแพง
1,500มันแพงนะเว้ยเพราะว่า ราคานั้นอยู่แล้ว
ไอ้เว็บที่ว่ามันมาเข้าแก๊งเราอ่ะมันซื้อมา2,000เลยนะพี่ไม้
เออ
ตอนแรกๆนะ
แพงไซเคิลมันแพงนะเว้ยเพราะว่ามันถอดออกมาจาก9ส่วนอ่ะเพราะว่ามีแค่5ชิ้นในเซิร์ฟอะไมกี้เข้าใจไหม อยู่แล้วอ่ะ เอ้า
ดูทำไม
ไม่ตอนแรกจะคิวไง
มานี่
เอ้ยพี่ขอ save รอบนี้พี่ขอ save พี่ขอ save อย่า พี่จะ save
แล้วแต่ไม่ให้อ่ะไม่ให้อ่ะ ยากอยู่ใครเอาอ่ะ
พี่ save อ่ะตอน
มันแค้นที่กูไม่ลดเสื้อสักให้กูบอกว่าเฮีย
เออ
ตัดให้หมดพี่ตัดให้หมดเราได้แล้วตัดให้หมดเร็ว
พี่ save พี่ save พี่ขอชนะบ้างดิ โอ้ ขอ save หน่อยดี
ไอ้พีคมึงกูบ้างดิไอ้สัตว์
เฮ้ยใครได้แล้วอย่าเล่นโกงนะเว้ย
อะไรเล่นที่โกงอะไรมันก็ต้องอันนี้
เฮ้ย something เอากูอีก
อยู่ที่ฝีมือกันน่ะว่าจะได้เท่าไหร่อ่ะ
พี่ตาใจอีอย่า
มึงนะเมื่อกี้ใครได้
ไอ้บิ๊ก
ไอ
ตั้งไง
กับพี่ตั้นไงได้
โอเค
โอเคอ่อนไว้หน่อย ลุมไป something เฮ้ยอย่า
กูจะบอกให้มึงมาให้กูลงดีก่อนแล้วมึงก็เก็บมานาไว้อีตอนท้าย
เอาเลย กันพี่ตั้นเราไม่ทำกัน
อ่ะ
เฮ้ย
เอ้ยเอาไอ้พวก
ไอ้เหี้ยซัมติงไอ้สัตว์นี่
เฮ้ย เดี๋ยวกูยืนเก็บเลยอ่ะ
เอ้ยเอบีซีดำเอบีซีดำออกดิเฮ้ยเอามาดิ
เฮ้ยอย่า โอ้โหเหรียญที่3เลยเหรียญข้าพเจ้าหายเลย
ไอ้กูสงสารไอ้พีนอ่ะมึงวันนี้เหรียญมึงเยอะเกินไปเหรียญมึงเยอะเกินไปเหรียญมึงเยอะเกินไป
ผมก็ถือไอ้ซัมติงเรื่อยๆอยู่น่ะ
เอาลงมันลงมันลงมัน
เฮ้ยวันตาย
เฮ้ย
ไอ้ ABC แม่งเนียนว่ะ แม่งดี
ไอทีนโดนลุมไอทีนโดนลุมช่วยเพื่อนหน่อย
เนี่ย
เฮ้ยแม่งเอ้ยยิงไปโดนพี่ตั้นอีก
เฮ้ยโดนไอ้ซัมติงช่วยหน่อยเร็ว
โอ้ยชีวิตกูไม่เหลืออะไรแล้วเนี่ย
เฮ้ยไมกี้ที่หนึ่งไมกี้ที่หนึ่งไมกี้ที่หนึ่งอย่าให้เดียอย่าให้เดีย
เอ้า นี่ยังอะไร
โอ้โห
นี่
สวยดีแบบเนี้ย
ตั้นไมกี้มันได้อ่ะ
กูก็ไม่รู้จะช่วยยังไงแล้วไอ้เหี้ย
เอาไมกี้เฮ้ย
ไมกี้เอาไมกี้เร็วไมกี้มันเยอะแล้ว
สงสารไอ้ทีละ ทีมาตีกูทีมาตีกูนี่มาตี
เอ้ย ลุมก็ดิ
มาตีกูนี่
เอาหมดอ่ะ
เออ กูไม่ได้ให้มึงมาตีบิ๊กอี
มานาไงพี่ตั้นเราไปขัดเขาไง
ขัดเขาทำไมล่ะ
ไม่ให้เขาได้ไงเราก็ขัดขวางดิให้จนนาทีสุดท้ายอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
ไปตีมันเห็นไปตีมันเดี๋ยวเอาเหรียญนี่เฮ้ยโอ้โง่ชิบหายเลย
อย่าตีดิ
ไปให้ เอาไปให้
โอ้โห นี่กูที่โหลเลย
เอ้ยกูได้เฮียมาเด้เฮียแคปเลย
ไอ้ซัมติงเกือบได้เลยนะดูดิ
แคปเลยเนี่ย แคปเลยเนี่ยแคปเลยเนี่ย กูคิวสองอ่ะเฮียแค่นั้นแหละ
สองรอบสุดท้ายใครจะได้ เดินเก็บก่อนเดินเก็บก่อนแล้วค่อยนัวกัน
เดี๋ยวพี่ฟ้ากับพี่นิวใช่ไหมยังไม่ได้
เออ ใจก็อยากให้ทีมได้เลยแต่เขาต้องวัดอะไรทีเนี้ยโอ้โห
มึงอะไม่ต้องเอาไอ้เหี้ย
ได้
เก็บเหรียญเนียนๆเลยเนี่ย
เออเมื่อกี้เก็บเหรียญแล้วก็มาแจกให้น้องทีมไง
อะไรอ่ะ อยากฆ่าก็ฆ่าเองครับไม่มี
เฮ้ยไอ้ซัมติงเยอะนะไอ้ซัมติงเยอะแล้วนะ
ไม่มี
<laughs> น้องทีนจะฆ่าพี่เหรอ
เอาเหรียญมาแจกครับเอาเหรียญมาแจกครับ
ทีนจะฆ่าพี่เหรอ
เอาเหรียญมาส่งครับ
ใครตัวดีใครตัวดี
เฮ้ยอ้วนอ้วน
โอ้โห โอ้โห
อ้วน
ไอ้ซัมติงอีกแล้ว
เอาเดียวเดียวพี่ตั้นเอาเดียวดิ อย่ายิงก็เอา
เฮ้ยสงสารน้อง
อุ้ย อุ้ย
ไอ้
ไม่ให้เล่น ไม่ให้เล่น
พี่นิวผมไม่มีเหรียญแล้วเอาก็ดื้อดิ
เอาไมกี้มันเยอะลงมาดิไมกี้มันเยอะลงมาเลย
อุ้ย
เก็บเหรียญเนียนแล้วกูอ่ะแค่นั้นแหละ
เอาเหรียญมาแจกครับ
ขอบคุณครับซัมติงเชื่อเพื่อน ไอ้นี่มันเยอะนะเว้ยไอ้ไมกี้อ่ะ
เฮ้ยเหรียญกู
อ้า
นี่
ว
เออสวยจ้าสวย
โอ้ โหไอทีที่หนึ่งแล้วโอ้โหโดนแล้วกู
เฮ้ยใครที่หนึ่งไว้ข้าวดี
ไอพี่ตั้นพี่ตั้น
กูบอกให้ตีกูไม่ตีไอ้ควายเอ้ย
เหรียญครับเก็บเหรียญกันครับเหรียญน้อย
กูไปไล่เก็บเหรียญกันเดี๋ยวกูมาใหม่ เดี๋ยวกูมาแจกใหม่ เก็บเหรียญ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 
ตามเหรียญแล้วนี่มา
ใครเหรียญเยอะ
ไอ้เหี้ยกูอยู่ที่โหลเลยเหรียญกูตก
ไอ้ดับเหรียญ
โอ้
เฮ้
เยอะเหรอเหรียญเยอะเหรอฮะเหรียญเยอะเหรอ
ย ไอ้อ้วนเนียนเลยว่ะไอ้อ้วนเป็นนี่แล้ว ว่า
ไมกี้มึงเยอะเกินหน้าไปเอ้าอีผิดด้าน อีกู
ทำไมกี้ไม่ได้เลยนิวได้แทน
ไอ้พอจะร้องแล้วไอ้พอจะร้องแล้ว
ไอ้หมกเหรียญน่ะ
พี่
ไอ้ห่าด่านเดิมอีกแล้ว
ไปวนพี่พอสได้อย่างเดียวเลยปล่อยให้ด้วย
<laughs> ยังวิ่งหนีอย่างเดียวเลยอะ
ไอ้เหี้ยนี่มันจะตีกูให้ได้เลย
มันแชร์พี่อ่ะพี่จะสั่งไม่ลดให้มันอ่ะ
<laughs>
ไอ้เหี้ยมาต่อกูต้อง4 วันไหน เช้าเย็นเลยนะ จะเอาอะไร
มันมีความมุมานะนะ
เออ
เอาซัมติงดินิวจัดดิจัดดิจัดดิ
เออ
โอ้
ไอที
โอ้
ไอที
โอ้
เอาอีให้ไง
โอ้
ไอที
โอ้
ไอทีมโดนผมโคตรยาวเมื่อกี้โดนผมกระทืบยาว
ทีมมันเลยเหรอวะเองก็เกินไป
พี่ตั้มนะ
เอ้า
แล้วมึงเอาไอ้ตำติ่งนี่เหี้ยกูเริ่มรำคาญแล้ว
เอาเดี๋ยว จับมันดิ
จับเลยกูสู้มันได้ที่ไหนแล้ว
เอามันเอามันเดี๋ยวผมพาเอา
เฮ้ยถ้าโดนระเบิดนี่เหรียญตกแล้วเนี่ย
มาไอ้ซัมติงมันเอานะ พี่พอสพี่พอสพี่พอสได้อันนั้นน่ะ
โดนซัมติงอยู่ เออโอ้ยอย่าอย่าทำพี่อย่าทำพี่
เหรียญตกเหรียญตก พี่รามเดี๋ยวไอ้ซัมติงพี่รู้จักมันดิ
โอ้ย ใครได้สถานี
พี่พอสอยากได้อันนั้นจัดเลยอะอยากได้เหรียญ
เอ้ย โอ้ยโอ้ย
พี่พอสอยากได้เหรียญจัดเลยอะ
ไอ้โดนในทีดับบิว โอ้ยเดี๋ยวกูแตก
ไอ้นี่นี่
โอ้โหกูยิงไม่โดนใครเลย
ไอ้ซัมติงมันจะได้ไหมไอ้ซัมติงมันจะได้ไอ้ซัมติงจะได้
โอ้ย ไอ้ตีเหี้ยตำติงหล่นเลยสัส
เอาดิเอาพี่นิวพี่นิว
ไอทีมันได้ยังวะเหลือไอทีไก่พอสเนี่ย
ไอ้ซัมติงจะล้มผม
เฮ้ยมันไล่มันล็อกมือ
ไมกี้อยู่ไหนขอหน่อยไมกี้
ไอ้เหี้ย พี่พอแดงได้ว่ะ
ไอ้เหี้ยโคตรใช้เส้นสายเลย